สวัสดีสหายผู้ร่วมรบ
ไอ้พวกเทคโนโลยีนี้เนี่ยโคตรจะล้ำสมัยเลย
ไม่ต้องไปเสียใจกับไอ้พวกขยะพวกนี้เลย ยอมมาไปของตัวฉันไอ้อาหารสัตว์เทคโนโลยีเนี่ยเป็นหัวจะทันสมัยมากกว่าคาเมราแมนซะอีก
ทำไมเดี๋ยวนี้พวกทีวีแมนถึงหยาบคาย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลูกพี่
เอาละนะทีนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยนี่อยู่ได้ดูนี่สิ
พวกนายรีบเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์เร็วๆก่อนที่ไอ้พวกแอสโตคอยเลตจะมา
ตอนนี้เราได้ทำการอพยพไปหมดแล้วและเราต้องไปลุยกับไอ้พวกนั้น มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรวมทีมกับ Skibidi Toilet
ขึ้นมาเลยเพื่อน
เอาละโอเคได้ใช่ไหมครับ
เอออย่าโยนดิ
เออ เออมาเลยเออ
ขอบคุณครับลูกพี่
เอาละ เอาเลยมันสมัน พวกนี้มันชอบให้ฉันรู้ตัวเลยนะ เอาเลยนะแต่เวลามันลุยกันแล้วฉันต้องมาลำสิ พวกแกมันช่างตกจริงเลยนะ
อ้าวเจ็บ
วัดดีฮะ ตั้งใจสักอ้าว
ที่มันอยู่ข้างเรา เอาล่ะเราก็ต้อง เฮ้ย อะไรนะ มันตัวอะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ
สู้ต่อไปนะเพื่อน Skibidi Toilet จงเจริญ
ดูเหมือนว่าจะยังมีหลงเหลืออยู่
แย่แล้วไงอิบอายแล้วพวกเรารีบไปเราไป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 อะไรมันอ่ะ โอ้ยเวียนกองล้วนไปหมดเลย ไม่เป็นไรใช่ไหม
ขอโทษนะพวกเราช่วยนายไม่ได้
ยังไม่ตายอีกสินะไอ้หนอนแมลง
พวกเราล้อมแกไว้หมดแล้ว
แย่แล้วไงพวกเราวิ่งเข้าป่าแล้ว
เอ้ยจะไปไหน
ให้ตายสินี่เราโดนล้อมาหมดเลย
คงมาถึงได้แค่นี้สินะ Skibidi Toilet จงเจริญ
เดี๋ยวนะยายนั่นมันใครกันนะ ไม่นะมิวแทน
ฉันก็คงมาถึงได้แค่นี้สินะ cameraman จงเจริญ
เฮ้ยปล่อยเพื่อนร่วมรบของฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยอย่าลงเลยไม่นะ
น้อยไปแกเฮ้ย ไม่นะปืน แย่แล้วไง อย่าบอกนะว่า ไม่ฉันต้องไม่มีชะตากรรมแบบนี้สิไม่นะ
นี่คือจุดจบของแกไอ้หนอนแมลง
ให้ตายสิยี่บ้าเลย เฮ้ย fuck you
มีปัญญาแค่นี้เหรอ
โอ้ยแขนฉันไม่นะ ไม่นะ
กล้าหาญดีนี่ไอ้หนุ่ม
หน่อยนี่แกยายโรคจิตปล่อยเพื่อนฉันในนี้นะเว้ยเอ้ยเอ้ยไม่ว่าเอ้ยมันมีโลกว้า
น้อยนี่แกชอบขัดความสุขของฉันมากนะ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ท่านขุนนาง ตอนนี้ท่านไม่สมควรที่จะมาอ้อยอิงอยู่ตรงนี้ เพราะตอนนี้นายท่านต้องการเรียกตัวคุณด่วนเลย พร้อมกับแอสโตที่เหลือเพื่อมาชุมนุม
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวไป
ข้าเชื่อใจท่านนะขุนนาง เพราะฉะนั้นโปรดปฏิบัติตามคำสั่ง
เราคงต้องจากกันแล้วนะพ่อหนุ่ม เพราะฉะนั้น bye bye
น้อยแน่ไอ้พวกอัสโกไอ้พวกสารเลว Cameraman จงเจริญ ฉันขอให้พวกแกพ่ายแพ้โดยเงื้อมมือของเรา Cameraman